เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมแรมซ่าแห่งแคทเกม และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Marvel Spider-Man Miles Morales อี พี ที่ หก ใช่ไหมใช่ อี พี ที่หก
Friends, today I'm gonna have to be the disappointed one.
ปุ๊บ
Not because of Jared,
อีพีนี้เราต่อจาก อี พีที่ห้า
he's actually doing a fine job.
อี พีที่ห้านี่คือ
No,
เหมือน
I'm disappointed.
ฟินจะ
Once again,
ทำการ อะไรบางอย่างและรวบรวมคน
some of you have allowed yourselves to be convinced that it's okay for a complete stranger
ไว้ที่ อ่าอะไร นะโรงหนังเหรอโรงละครเออ
with zero legal authority to parade around in a Halloween costume pretending to be some kind of savior.
อาจจะทำการ ระเบิดหรือ อะไรสักอย่าง
And once again,
เออล่วง
that misplaced faith has resulted.
โทษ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  ที เดี๋ยวนะ จะเล่นท่านี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่เป็นไงล่ะโคตรเท่ พันกว่าเมตร ทางนี้ไปทางนี้ ภาพยังสวยเลยก็ยังชมอยู่ดีว่าภาพสวย ค่อนข้างนานเลยเนาะไม่ได้ลงคลิป ต่อการแบบยาวๆมีแต่ live stream ให้ดูก็คือ Resident Evil ไปนะล่าสุด
If I can figure out what Phin's planning to do with the Nuform and take it from her, it'll be a good day.
ไป อ่ะถึงแล้ว
You're right, Ganke.
โอ้โห
Underground are everywhere.
You might say they're overground?
นายพูดถูกเกงกี้ underground อยู่ที่นี่ เต็มเลย
Keep working on that one.
ไปครับ ฮึบ
Barrier's electrified.
อุ๊ยโหแตะต้องไม่ได้ด้วย
And not friendly.
Your suit says that was three hundred kilojoules.
ไม่สนุกด้วยเลย
How is that just ow?
ทำไมร้องอ้าวอ่ะนะ
Benefits of bioelectricity, I guess. Power can be supplied all locally.
เอาละ ได้เวลาทำ ภารกิจ
Any sign of the power source?
โอ้โหอยู่นู่น
Several. Bet these cables lead the way.
Electrified barrier is next level.
นะ
Maybe they got nervous after someone infiltrated Fisk Tower.
มีกี่จุดเอ่ย
Who do that?
อยู่นู่นเลยอืม หายตัวไปก่อน เข้าหลังครับนี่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 อืมอย่าดังอย่าดังอย่าดัง ไป
One bites the dust.
เดี๋ยวนะ โอ้โหเยอะนะเนี่ย หรือเราจะลงไปบู๊เลย หรือจะสเตลดี อืม ไว้ดีเอ่ย เดี๋ยวนะเราไปทางนู้นมันจะเห็นไหมวะ งั้นเราต้องไปแบบแนบยนแนบเนียน แล้วก็เนียน แล้วก็เนียน มาโผล่ด้านหลังแล้วก็อ่ะ อย่าดังอย่าดังเอออย่าดังไปอย่าดังไป
Bet you didn't see that coming.
อืมเราต้องล่อความดึงความสนใจ โอเค คนนี้ได้ครับ
If you give me the Nuform, we can skip this part.
แต่น่าจะเห็นแล้วล่ะ เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรอืออืออืมมานี่ทางนี้ เอออย่างเท่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไง ปิ้ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบ หลบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
Got hands? Catch!
มานี่อืม อ้าวมาดิ finish แล้วนี่ไง เจ็บปะล่ะ เท้าไปอ้าว อุ้ยวืดเอาไปไม่วืดแล้วอันเนี้ย ไม่วืดไม่วืดอย่าเล่นปืนอย่าเล่นปืน อุ้ยอือหืออือหือ นี่มานี่มานี่มานี่ อืม อ้าว
Got him.
จบ
Now I gotta drain that generator.
ง่ายๆเลย โอเค สี่เหลี่ยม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 กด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 เอ อ
All right, drained it.
เอาละต่อ ไป
Feeling good. Now for the others.
โหข้างบนนู่น ใช่ไหมข้างบนปะ บนไหนวะนะ ตรงไหนนะ เอาเฮ้ยงง อ๋อบนนู้นบนนู้นโอ้โห แต่มันมีสไนเล็งอยู่นี่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บนี้ก่อนแล้วกัน วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป เดี๋ยวนะ อยู่แถวนี้อ่าอยู่บนอยู่บน
Spider-Man and Roxxon against us. I don't know if we can survive it. We can.
อืม อย่าดังไป อย่าดังสินี่เรียบร้อยเก็บก่อน เพราะไม่งั้น เดี๋ยวตรงนู้นจะตกใจ เราจะไปแบบบู๊เลยไหม เอานะ ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม
One of those old mob types.
บูเลยมัวแต่พูดไม่พูดแล้ว อืม ไหนไปไหนมานี่มานี่อืม ปกป้องนิวฟอร์มงั้นเหรอเอ้ยพวกคนชั่ว บักคนชั่วจะง่าย ทางไงทางไง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหเกือบมานี่อืมยังยังยังใช่ไหม อืม หมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ เออ มาห้าวทำเป็นห้าว
Cool, cool, chipping away.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย อยู่ไหนนะอยู่ไหนอ๋อเจอละ อืม อย่าหลบเด้อย่าหลบเด้แน่จริงอย่าหลบอัดยัดมุมไปเลย โอเค เหลืออีกเหลืออีก ข้างล่างอีกสอง บานเลย เดี๋ยวนะ ลงไปบู๊ดีไหม เอาเลยอืมเอาเลยบู๊เลยจังหวะนี้เอ้ยลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่นี่โดดไงเป็นไงล่ะ อุ้ยอืมโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยลบ หลบก่อนหลบเฮ้ยหลบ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 อืมเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเฮ้ยหลบหลบหลบ อืม อืมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว finish finish อ้าว finish ก่อน finish ก่อน finish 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 อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ มานี่มานี่บูบูเอ้ยหลบไปทีได้อยู่ อ่าไอ้ดาบงั้นเหรอไปนู่นอืมเดี๋ยวหลบก่อน อืม จบยังเอ้ยเดี๋ยวหลบ อ่า finish เลย finish เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอานี่แล้วกันอืมอืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บอืมเจ็บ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  หลบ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 โอ้ยหลบ โอ้ยอืมโอ้ยเจ็บ ทางนู้นไป ไป ไป อืม ทำเอาเจ็บ เป็นซะเจ็บเลย
Should be one more.
เหลืออีกอันนึง ข้างล่างโห เฮ้อะไรเล่าเฮ้อะไรเฮ้โอ้ยเจ็บ อืมอืม โอ้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบหลบก่อนหลบก่อน อือหือโอ้โหเยอะเยอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนู้นอืมอย่าอย่าอุ๊ยอือหือ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย บอกว่าอย่าเล่นกับไฟไง เล่นกับปืนจบเลย เล่นกับปืนนี่คือจบเลยฮะ
No more underground. Soon to be no more generator.
อืม วันนี้
That'll leave a mark.
อ่าจบแล้วหนึ่ง เดี๋ยว
Bots turn against us.
ปึ๊บปึ๊บ
I don't know if we can survive it.
มานี่เอออย่าดังไปอืมรอบนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึกอเวนเจอร์อืม ตึกอเวนเจอร์ตึกอเวนเจอร์
Hate the waiting.
ไม่ได้ยินเหรอ
Whoa. One of you people almost wiped us out before we went this far.
อ๋อ จริงดิ อุ้ยบูเลยว่ะ บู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 เลยอืม อืมมาบูบู บูบูเอ้ยอืม เจ็บเจ็บ มานี่ finish เลย finish him อืม ตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกไหมอ้าวยังเหลืออุ้ยเดี๋ยว นี่อุ้ยเจ็บ เจ็บนะ เออตรงนี้มานี่ เออเออ เฮ้ยเดี๋ยวอืมเจ็บ อ่ะ อืม มามานี่มานี่อย่าเล่นปืนนี่ ยัง ยังไม่จบใช่ไหมอืม อืมเออจบนะจบนะ อืมน่าจะหมดแล้ว
That did it. Barrier's fresh out of power.
โอเค หมด แล้ว
Time for smashing.
หมดแล้วครับ ไปครับวิ่งอุ้ยเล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 ย อืม อืม พังลงมาอุ้ยโอ้โหโอ้โห
That was the way to the main auditorium. Now it's blocked.
Oops. Maybe there's a staircase or an elevator.
ปุ๊บหมดกันแล้ว อืมดู อะไรวะเนี่ย
Like that elevator, if I can lift it.
อันนี้เอาแก้ว
Hey man, I- I'm thinking.
โอเค
What if you told Phin you're Spider-Man?
Yo, Phin, not only did I lie about joining your club, but I'm also the guy trying to stop you.
อ๋อไปทางไหน ต่อ
Okay, yeah, we can work on the delivery.
ทางไหนวะ อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหยังมืดมืดมากอืม
Giant armored silo looks promising.
เราต้องไปตรงนู้นใช่ไหมอืมมาดูซิว่าฟินจะทำอะไร
Really feeling like my gaming rig is underpowered right now.
Underground Under Power
Yeah. Phin's going full supervillain lair here. Are you seeing this giant armored container thing?
ฟิน นี่คือซูเปอร์ อันตรายนะ supervillain
Totally not suspicious. You think the Nuform's in there?
ตัวร้ายนะฮะ
I got a hunch, yeah.
อย่าบอกนะว่า
Container's got cables running away from it. No wonder.
อ้าวต้องไปชาร์จไฟเหรอเอาใกล้ๆก่อนเลยอะไรวะนะมีให้อ่านด้วยเอาเข้าทางไหนเข้าไปได้ไหมได้ดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Looks like Phin's making a new mask? Shield?
เฮ้ยฟินสร้างแมส เหรอ
As soon as I find a way around the underground's weapons,
โล่ ด้วยอือหื
she comes up with something new.
อ เอาเรื่องนะเนี่ยนี่คืออาวุธใหม่เหรอเนี่ยอืมโอเคแล้วเราต้องโยงไหมอ่ามันต้องโยงอันนี้ไปแน่ๆอ่าไม่ได้มันโยงไม่ได้
No one's here.
มัน บังอยู่
I could look around some.
<coughs> โอ้ยเสียงแหบบ้าบอนะโอ้มีเครื่องอยู่ตรงนู้นปึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอืมนี่ชาร์จแบบ นี้โอเค
That's one. Need to power the others.
นี่อะไร เอ่ย
So why do you think I should tell Phin I'm Spider-Man? Don't you think she might react badly?
อือหือ
Let's make a pros and cons list.
อะไรวะเนี่ย
Pro, she's your best friend. Besides me.
Con, she's a tinkerer.
Pro,
อืม
talking to her is easier than sneaking around behind her back.
Con, the other Spider-Man was super clear. Don't tell anyone who you are.
เราต้องไปทางนู้นต่อ
Maybe if she knows it's you she's fighting,
ปึ๊บ อ่ะ ชาร์จต่อครับ
she'll rethink the whole Tinkerer thing.
นี่ไงชาร์จ
Maybe you're right.
ต้องโยงใช่ไหมต้องเอาอะไรมาโยงครับที่อ่ะโอเค อืมโยงนู้น อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
All right, that's two.
มีอะไรให้ดูอ่ะ
Hope this is a good idea.
เดี๋ยวดูก่อนนะมีอะไรให้ดู
Phin's feeding Roxxon bad intel so they don't get close to her or the Nuform.
อื ม
She's good.
นางสุดยอดนางเจ๋ง ยังเหลือตรงนู้นอีกครับ อันนี้เรายังไม่ได้เปิดใช่ไหม อ่าโอเค
Three down. One to go.
ก็ต้องเชื่อมไอ้นู้นมาอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ เนี่ยมันต้องเชื่อมไอ้ตัวนี้ อืม ไปนู่น
Can't make a direct connection.
แล้วก
Might be able to use that relay node to run a daisy chain.
็อัน อันนู้นมานี่ปึ๊บโอเค
That sounds promising.
เรียบร้อย
I gotta check Phin's supercomputer.
โอ้โห อ่ะ Enter ดูสิ มีอะไร ข้างในต้องมี Nuform แน่ๆเลย
All right, what are you up to, Phin?
ดูสิ เธอกำลังจะทำอะไรฟิน
Phin's pumping energy into the Nuform,
ฟินเหมือนจะรวมพลังงานเข้านี้
making it unstable like my Venom did.
Which exploded the bridge. So, what?
แล้ว
Does she want to blow up the theater?
อะไรต่อเหรอ
Not the theater.
ไม่ดีเลย
Roxxon Plaza.
ออกซอนพาซ่า
Whoa, what? That's...
ว้าวอะไร นะ
How could she...
It's not open yet,
เธอจะ ทำงั้นจริงเหรอ
so there'll be no casualties.
โห ฉันต้องหยุดไม่ให้ เกิด
I can't let her do this.
ขึ้น
I'm taking the Nuform.
ฉันจะเก็บ Nuform ไป
Come on. Come on!
ไม่เอาหน้า ไม่เอา แย่แล้ว
He's here somewhere.
I need to get the Nuform.
ฉันต้องไปเก็บ นิวฟอร์ม
After I deal with her glow stick army.
Just to put it out there,
โอ้โห
what if Phin's right, and this is the best way to beat Roxxon?
อื้อ กี่ตัวเนี่ย
Phin's not just talking about throwing a rock through a window. She wants to blow up a building on my block.
โห บึมเลย มีแถวนี้ไหม
If any part of her plan goes wrong, people will get hurt. I can't let her take that chance.
You're right. Let's get that Nuform out of here.
Huh. Easier than I thought. I like your new place. Is there a Phantom anywhere?
เอ้า ไม่ได้ทำอย่างนี้ ไม่ได้จะทำแบบนี้ จะ จะสตัน จะ เดี๋ยวหายตัวก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่
Can't let that happen again.
มาดูดิเอามาดูดิ ได้อยู่ มาเราไปดูดิอ่ะ เรามาดูใกล้ๆไปใกล้ๆไปอีกนิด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 โอเค รอดว่ะรอดหนึ่ง
Connor, how's it look?
รอดว่ะ
Connor? Hey, someone check on him.
เฮ้ย
Yeah, yeah, I'm on it.
ต้องบูจริงแหละ เอาไหม บูไหม
Been looking forward to killing you, Spidey!
Everyone up, we got a problem. Nobody's here.
ไม่ได้จะลงจะอยู่ข้างบนนั่นแหละ บูเลย อืม บูเลย บึ๊บอืม อืมมา นั่นแหละอืมมาดิ เออมาบูเลยมันต้องบูแล้วจังหวะเนี้ยมันจะมาลีลาลีเลอไม่ได้แล้ว อืมมันต้อง Venom Punch เท่านั้น แล้วก็ finish ไปดิ มามาอืมเคยเจอ Venom Punch ไหม หรือว่าจะเอา Venom กระโดด Venom Jump ก็ได้อ่ะ อืม finish เด finish อ่า finish เรียบร้อยไปไง มานี่มานี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางนู้นอืมมานี่มานี่เล่นปืนอีกแล้วเหรอเล่นปืนเล่นปืน หืมหืม หืมหืม ทำไมทำไมนี่ finish กลางอากาศเลยเออเป็นไงล่ะทำไมเรียกทำไม เรียกทำไมโล หมดยังอุ้ย ตัวอะไรมาอีก โอ้โหพี่เบิ้ม underground เออหืออือหือ ไม่ได้มาแค่โล่ แต่มันมาทั้งอันนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Keep doing that!
อืมเอาเอาให้สุดเอาให้สุดเอ้ยเดี๋ยวลบลบลบ ลบก่อนลบเออ finish ก่อน finish ก่อน finish ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลบอือหือเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนลบลบปืนลบปืนก่อน เฮ้ยอือหือ finish finish โอ้ยเจ็บ Finish ก่อน finish ก่อนขอ finish ก่อน เอ้ยขอ finish สักหน่อยอืมอืมอืม Venom Slash เออจบยังยังไม่จบยังไม่จบ วันนี้วันนี้ หมดยัง อ่ะยังวันนี้วันนี้ไม่ มานี่อืมอืมโอเคหมดยัง หมดแล้วใช่ไหม หมดยังวะ ยังไม่หมดใช่ไหมนี่ อ่ะ finish เลยจะได้หมด เออหมดนะ
Now for the Nuform.
โอเคเอา Nuform ต่อ
See?
โอเคง่ายๆไม่นะเอ้ย โอ้โหฟิน
Can't let you take that.
อย่าเข้ามาขวาง ปึ๊บเอ้ยตามไปทันเว้ย เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเอาว่ะสู้กันเองแล้ว
Seriously?
เอาจริงดิ อือหือ โอ้โห อุ้ย เราต้องตามจริงเหรอ
Talk!
ฉันแค่ต้องการจะคุย
Finn!
ฟิน
Tinkerer! Stop!
เทคเกอร์เดี๋ยวหยุดก่อน
Not a chance in hell!
Hey, Ganke! Ran into Phin.
เฮกัน กี้ ฟินเบาไป แล้ว
She grabbed the Nuform. I'm chasing her across Manhattan.
ฟินเอา Nuform ไปแล้ว
Uh, okay, how are you gonna stop her?
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดอื ม
Step one, catch her.
step one ต้องเป็นอย่างโอ้โหแผน
Step two, uh,
แผน แผน
I'll get back to you.
แผนมีแผนด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะฟินฟินใจเย็นนะบ้านเมืองพังแล้วฟินเอ้ยเดี๋ยวอือเกือบ
This is between me and Roxxon!
เฮ้ยเดี๋ยวอือ ฟินไม่ไม่คุยด้วยเลยทันวะเออ หยุดคุยก่อนดิฟินอือโอ้โห
How about we use our words?
นี่เหรอที่เธอจะช่วยเพื่อนไอ้ช่วย โลก
Stop being so clingy!
โอ้ยอือ ทีบิก
Or is she not tired yet?
อะไรวะเนี่ย
It is not
อื
going well.
อ ฟิน
Where are you?
บ้านเมืองพังเลยอะ
No, I'm dodging explosions.
โอ้โห
I need a new strategy. Gonna do what you said.
เฮ้ยเดี๋ยวเกือบ
Tell her the truth?
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Yeah,
ทางนี้ทางนี้
soon as I catch her.
โอ้ โห
Tinkerer, I gotta tell you something.
ฉัน ต้องการจะคุยกับเธอหยุดก่อน
Slow down. You wanna hear this,
ช้าๆบอกกัน เฮ้ย
I promise.
เกือบ ฉันสัญญา เฮ้ยโอ้โหเกือบ เฮ้ยโอ้โห ฟินฟินไม่ฟินไม่คุยด้วยเลย เฮ้ยเกือบ ฟินคุยด้วยหน่อยดิเออทันว่ะ นี่นะอือหือ เอาแก้ว วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ไม่ดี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 เลยไม่เข้าท่าเลย ไป โดด
Hope the ship's okay.
อืม ไปทางไหนวะนะ ทันปะวะ ทันดิ ทัน ไม่ทันโอ้โห ว่าจะทันก็ไม่ทัน ไม่เริ่มตั้งแต่ต้นใหม่นะเอาแค่ตรงนี้พอนะ ไม่เอาเริ่มตั้งแต่ตรงที่มีปีกนะไม่เอานะ ดูที่จะเริ่มตรงไหน โอเคเริ่มตรงนี้ โอ้ ดูฉากดิโคตรอลังการอะ หยุดเคนเกอร์เลอร์โอเคภารกิจเราคือต้องหยุดเขานะครับ
Hope the ship's okay.
เอาหยุดเอง มามาทันปะ อือหือสำรวจอะไรอุ้ยระเบิด ทันไหมขอให้ทัน
I said step up!
เฮ้ยโดดโดดโดดโอ้โหเกือบเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบโอ้ยอืม เฮ้ยโดดโอ้ยโอ้โห ฟิน จะไม่คุยกันจริงเหรอเฮ้ยอะไรวะโอ้ยโอ้โหเจ็บ เอออือโอ้ยจะล่วงจะล่วงโอ้โห เจ็บอือ มีดมีดจ่อคอ เลย
Give me one good reason not to end you.
อือหือ ไม้ทำไง อ๋อไม้เปิดหน้า
Mom would be very upset.
แม่ฉันต้องการจะทำให้โลกเพื่อช่วยโลกนี้ไม้เหรอ แบบประมาณนั้นหรือเปล่า
Can we just...
เจอ เอาเอาหาย โอ้ยหมด ใหญ่หมดอีกโอ้โหแล้วก็เจ็บด้วย อือหือ
That could have gone better.
โอ้ ไม่ดีเลย
I think she cracked a rib. Or three.
อือหือ เจ็บครับ
Hey, how'd it go with Finn?
Not great.
รู้ไหมว่าฟิล์มไป ไหนไม่รู้เลย
You still at my place?
อือหื
I'm actually at home.
อ
My parents get back next week, so I thought I'd clean.
กลับบ้าน ไหม
But I can come back.
อือหือ
Nah, it's okay. I'll call you later.
ไม่เป็นไรฉันโอเค โอ้โหคือเมื่อกี้ แต่ละอันฉากก็สวยอลังการงานสร้างเหลือเกิน เดี๋ยวหลายคนถามว่าทำไม skill ถึง มีน้อย ที่จริงอะฉากเนี้ยผมอัดไปแล้วแต่ว่า มัน มันแบบว่าไงอะ กดผิดปุ๊บมันไม่ได้บันทึกไงเรียบร้อยเลยคราวนี้ก็ ต้องมาเริ่มใหม่
Now what?
<laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกัน
Hey, Uncle Aaron.
part หน้า
I need, um,
กับ Marvel Spider-Man Miles Morales
I need some advice.
About what exactly?
Just everything.
เหมือน เขา
Are you free?
เหมือน part หน้าจะได้ไปหาอาแอรอนแน่ๆ
I can wrap up what I'm doing.
เลยเหมือนเพราะตอนนี้คุยกับแอรอน
Call you in a few.
อยู่
Thanks, man. Talk to you soon.
เดี๋ยวผมไป ครับ
No idea where Phin is, or the Nuform.
เอาละ อือ
Guess I should kill some time till Uncle Aaron's free.
แน่นอนน่าจะได้ไปหาคุณอาแอรอนแน่ๆ ชัวร์ฮะ ว่าได้ไปหาอาแอรอนนะครับอาจจะไปพูดคุยของเรื่องฟินหรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน กับท่าสวยๆเอา ไม่สวยวะ
Hey, my buds, my dudes, gal pals. As if New York wasn't exciting enough during the holidays, there is now a tropical storm slash hurricane creeping its way up the coast.
ขอท่า สวยๆ การ ก่อนไป
Oh yeah, just like that movie where the boat gets flipped over by a big wave,
โอเค
you know? Oh,
ได้แล้วครับ
sorry, spoilers. Anyway,
โอเคสำหรับวัน นี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอ
if this storm hits, a lot of people are gonna need help.
กัน อี พี ต่อ ไป
So now's a great time to donate to your local shelter.
สวัสดี ครับ